สวัสดีครับ วันนี้แพทย์แผนไทยนะฮะนำโดยคุณดรเมย์ดรแสงเพชร แล้วก็ผมนาย Sayunt Sayjeang นะครับ วันนี้ออกพื้นที่ลงตรวจ บริการให้กับพี่น้องประชาชนจังหวัดอำนาจเจริญ นะฮะวันนี้ มาก็ ไฟดับ ครับผม ไฟดับก็เพิ่งติดเมื่อสักครู่นี้ครับ ก็คนป่วยก็ได้เดินทางกลับกัน หลายคนแล้วครับ เรามีตรวจความดันเบาหวานนะฮะ แล้วก็ ภูมิแพ้ ไขมันในเส้นเลือดนะครับ ส่วนนี้เป็น คุณหมอตรวจ คลายเส้น ครับงานนี้สำเร็จได้ก็เพราะท่านหัวหน้า ให้การอุปการะคุณนะครับ ในนามพรรคไทยก้าวหน้า ท่านดร วัชรพล บุษมงคลหัวหน้าพรรคไทยก้าวหน้า ท่านได้อนุเคราะห์ผมให้ผมจัดงานนี้ ผมในฐานะเป็นคณะกรรมการของพรรค ก็ขอกล่าวขอบพระคุณ ท่านหัวหน้าพรรคดรวัชรพล บุษมงคล ที่ช่วยอุปการะคุณในค่าใช้จ่ายนะครับ ขอกราบขอบพระคุณท่านหัวหน้าพรรคมากเลย เนี่ยฮะคือคนป่วยนะ ก็กลับมาได้ชุดหนึ่งนะครับ ไฟเพิ่งติดเมื่อสักครู่นี้เอง ฮะก็ ขอกราบขอบพระคุณมาก ครับ วันนี้มากันหลายคนนะครับ ครับ ขอกราบขอบคุณนะครับ ครับกล่าวสวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้